อาการนั้นเป็นยังไงคะ ไอ้ชายใหญ่ของบ้าน ไม่ต้องการอะไร พัดลมตัวเดียวก็พอแล้ว พัดลมตัวเดียวก็พอแล้วลูกเอ้ย ร้อนเหรอ คิดว่าเปี้ยนร้อนอยู่คนเดียวหรือไง พี่อีฟร้อนไหมอ่ะ ก็ร้อนเหมือนกันน่ะ ร้อนเป็นคนเดียวเหรอ โถไอหมาขี้ร้อน รู้ว่าแล้วผุดลุกผุดนั่งเนี่ย นอนเลย หลับไม่ลงเหรอ ฮะ ร้อนขนาดนี้หลับไม่ลงเหรอ หลับลงไหม หลับลงไหม